สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันเหมือนเดิมนะครับเนาะมาวันนี้ก็จัดให้กับการเก็บเกี่ยวราวฮอกของค่าย PG กันเลยนะครับเนาะมา ว้าวเราก็ไปกันเลยจำมาดูกันครับสเต็ปไม่เทพดักวันนี้ก็จัดไปครับ bet สิบก็พอครับปรับถือเบอร์ครับค่อยๆไปครับ เงียบจอยปันหอยในรูเลยจ้ะ เงียบมิสซีรีส์เลยเนาะ ไปเรื่อยๆกันจ้ะโอ้โห ไปใส่มือละจ้ะ มา ขอนะโอ้โห องุ่นเนาะสาดีใจเมื่อกี้เนาะกำลังจะเฮหน่อย อ่ะเงียบจอยมิสซีรีส์กันละจ้ะ มาจ้ะเออเอาค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกันนะจ๊ะ ขอหน่อยขอหน่อยเออมาแบบนี้ก็สวยงามพระรามแปดยังไงยังไงขอหน่อยขอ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 เถอะไม่มาวะนะเสียดายวะ ยังไงวะแครอทแครอทอือหืออ่ะ พอได้ต่อยอดกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะมาดีดอกนี้ครับโบกง่ายๆมันน่ามาเต็มคาราเบลเนาะ ไปดิโอ้โหไปใส่มือละจ้ะไปใส่มือละจ้ะไปใส่มือละมาแบบนี้ของคอยคอยขออะไรบอ ขอเถอะขอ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 เถอะไม่เข้าเลยว่ะ เอาไปเรื่อยๆแบบนี้ยังไงเออเฮ้ยเสียโจรดีครับผมแบบนี้ เต็มคาราเบลเต็มคาราเบลมาด้วยกันเถอะมาด้วยกันเถอะเออมา ยังดีมีมะเขือเทศได้ต่อยอด มาด้วยกันเถอะมาด้วยกันเถอะเออมาแบบนี้ก็สวยงามพระรามแปดเราดิได้หลุนไม่ขอดอกเดียวเออจัดมาครับผม มาดิข้าวโพดเสร็จเราแล้วตอนนี้มันฝรั่งมาอีกเป็นแถบครับผมอ่ะ แยกทางกันแล้วแบบนี้เรายังไงยังไงยังยังไงเอากลับมาอยู่ด้วยกันเถอะเออมา ข้าวโพดลงมาดิข้าวโพดโอ้โอ้ย รางวัลก้อนโตมาครับสามร้อยพอได้ต่อยอดครับผมมา อ่ะไปต่อยาวๆกันเลยแล้วกันนะจ๊ะมันเป็นไดมันเป็นได ขอถือมาแบบนี้ก็ขอถือแครอทเสร็จแล้ว แบบนี้แบบนี้แบบนี้ขอเพิ่มเออ มาเถอะขอสักสามดอกได้ไหมอีกตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียวบ่ได้เนาะ ยังไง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 เออดียังได้องุ่นลงมาช่วยกัน ยังไงจะมันฝรั่งโอ้โอ้ยได้แอปเปิล ขอเถอะข้าวโพดโอดโพดองุ่นมาแบบนี้ก็สวยงามดิ แยกทางแบบนี้อีกแล้วยังไงเราข้าวโพดมาดิครับผมเออแบบนี้สวยงามพระรามแปดอยู่ทุกคนเออ ขอตัวเดียวได้ไหมวาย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  ยังได้อยู่ครับมาอีกสามร้อยครับผมมาคอมโบรัวๆแบบนี้ก็ดีไปอยู่ทุกคน เอ้ามาอีกแล้วครับผมอยู่คู่กันแบบนี้ก็เศษโจรอีกเหมือนเดิม เศษโจรไหมมาดิมาดิโอ้โหไม่มาครับ ลงมาแบบนี้ยังไงองุ่นองุ่นองุ่นแครอทด้วยแถมแครอทครับผมเอา ยังไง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  ได้อยู่ครับผมเอามาอยู่แบบนี้ยังไงได้กินไหมเดี๋ยวดูก่อนเอาได้กินครับ มันฝรั่งกับไอหัวหอมนะหอมหัวใหญ่ ว่าได้ละว่าได้ละเออองุ่น ผิดช่องไปหน่อย โอ้โหงั้นมิสซีรีกันเลยจะได้รางวัลก้อนโตอยู่ทุกคนในสองร้อยครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับมาขอขึ้น bet ร้อยไปเลยแล้วกันนะจ๊ะโอ้โห bet ร้อยหนักเกินไปครับ อือหือ bet สิบเอานี่เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะทุกคนเนาะ มาดิครับผมมาดิครับผมขอสักพันได้ไหมศูนย์สามร้อยขอสักพันเถอะ ได้ไหมได้ก็ต้องได้แล้วล่ะจังหวะนี้ครับผมมาอีกร้อยเดียว มาดิมาดิครับมาดิครับเออ ได้ลุ้นครับผมได้ลุ้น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 ครับ ได้แค่ลุ้นจริงๆครับผมมา จัดมาอีกสองร้อยยี่สิบสามนะ ไปต่อกันอีกจักน้อยละกันนะจ๊ะเผื่อมันฟุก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 ครับโอ้โห เอาแล้วเราเอาแล้วเราเอาแล้วเรายังไง ยังไงล่ะครับผม มาเถอะเถอะโอ้โห ฉากไปฉากมาเนาะทุกคนเนาะ มันได้แค่ฉากจริงๆเราวันนี้มันได้แค่ฉาก มันใช่วันของเราไหมล่ะครับผม ได้บอราขอเน้นๆขอเน้นๆยังไงหอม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 มาเถอะวายมาเถอะโอ้โหเอาอีกแล้วเราเอาได้ลุ้นแครอทว่ะ แครอท โกเอาแครอทมาฝาก เป็นไดเป็นไดแครอทเดินแล้วจำมันฝรั่งกับแครอทก็เสียโจรเขาโพด เบาโพดโพดมันเข่าโพดเข่าเกินไป มันเข้าเกินไปมันเข้าเกินไปแล้วเข้าเกินไปแล้วเอาได้อยู่ว่าแม้คิดว่าจะจะได้พอแค่หนึ่งพันแรกเรา มาดิครับได้ต่อยอดไหมเอาได้ต่อยอดไปดิทุกคน อ้าวองุ่นยังไหลต่อครับมายังไงยังไงยังไงล่ะจ้าไหลแบบนี้ก็เสียโจรดิ มาดิครับผมแบบนี้สวยงามพระรามแปดอีกแล้วเรายังไงยังไง ได้ลุ้นต่อไหมมาดิมาดิครับผมแบบนี้ก็เสียโจรไปดิ มาดีครับผมตอนนี้มาดีแล้วขอดอกเดียวเท่านั้นดอกเดียวเท่านั้นครับผม มันเป็นที่ยังไง มันเป็นสียังไงล่ะจ๊ะเออเฮ้ย เอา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 มีลุ้นครับผม มาแล้วจ้ามันมาแล้วจ้าหน่วยเขียวๆหน่วยเขียวๆ หน่วยเขียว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 โอ้โหผิดช่องทุกคน จัดมาครับ โอ้โหสามร้อยสามสิบเอ็ดครับมาขอสู้ต่ออีกจักหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ ดอกสุดท้ายโอ้โหพอแล้วครับทุกคนเนาะกำไร หนึ่งพัน อยู่ได้แล้วครับผมมาจัดไปครับ หนึ่งพันสามร้อย ครับเนาะทุนสามร้อยครับดีกว่าบ่ได้นะครับน้องโอ้โหได้แต่ได้ลุ้นบ่อยนะทุกคนเนาะ ได้ลุ้นฟรีเกมบ่อยมากครับผมแต่ก็ อย่างว่าแหละครับผมมันไม่ใช่วันของเราครับโอเคครับเนาะก็น่าจะพอแค่ หนึ่งพันสามร้อย นี่แหละครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคครับก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะผมขอบคุณครับ